เงินดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งเป็นโครงการเรือธงของรัฐบาลชุดนี้ ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ระหว่างพรรคก้าวไกลฝ่ายค้านกับรัฐบาล ท่านเศรษฐาทวีสิน ฝ่ายค้านบอกว่า จะล้มเหลวจะไม่ได้ผลอย่างโน้นอย่างนี้จะเป็นหนี้เป็นสินไปกู้ยืมมาอย่างไรส่วนรัฐบาลยืนยันว่าถ้าโครงการเงิน 10,000 บาทดิจิทัลไปสู่ มือของพี่น้องประชาชน จะเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผู้ที่ได้รับเงิน 10,000 บาทเป็นผู้ บริโภคนะครับเป็นผู้บริโภคโดยตรงได้เงิน 10,000 บาทโดยตรงแล้วผู้บริโภคนั้นก็จะเป็นผู้ลงทุนในโอกาสที่ไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าต่างๆก็จะหมุนเวียนเป็นพายุหมุนส่งกันไปส่งกันมาทำให้รายได้ของประเทศเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยพี่น้องประชาชนเป็นผู้บริโภคและเป็นผู้ลงทุนในตัวโครงการอย่างนี้ ต้องคิดนอกกรอบครับถ้าคิดในกรอบคิดไม่ได้คิดในกรอบคิดไม่ได้อย่างกรณีกองทุนหมู่บ้านบ้านละ1 ล้านที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ มีคนโจมตีว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาให้หมู่บ้านละ1 ล้าน 7,000 กว่าล้านประเทศก็เจ๊งสิครับแต่ในที่สุดกองทุนหมู่บ้านก็เป็น กองทุนที่ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่าย พัฒนาไปสู่การเป็นธนาคารบางแห่งนะครับนี่คือโครงการที่คิดนอกกรอบ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจึงเป็นโครงการที่ประชาชนรอแล้วรอเล่า เพลาๆหน่อยนะครับทางฝ่ายค้านครับคุณออกมาวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่ประชาชนจำได้เท่านั้นนะครับว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่คัดค้านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยตรงหรือโดยอ้อมโดย จะเจตนาหรือไม่เจตนาประชาชนเขาก็จะ memory ว่าพวกคุณคัดค้านการพัฒนาเศรษฐกิจแบบดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินครับ